ดวงชั้นดี หรือดวงได้องค์เกณฑ์สำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีมีน แบบที่สาม มีดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ราศีมิถุน ได้ตำแหน่งอุจจาวิราช อยู่ที่ภพพันธุ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ จะส่งผลให้เจ้าชะตามีอาชีพการงานที่มั่นคง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มีทรัพย์สินเงินทอง เหมาะแก่งาน นักบวช แพทย์ ผู้พิพากษา ตุลาการ ทนายความ ผู้มีอาชีพผดุงความยุติธรรม ครู อาจารย์ เภสัชกร นักการเมือง นักปกครอง